สบายดีสบายดีทุกคนสำหรับตอนนี้ศูนย์กายอยู่ที่ เอ็ม บี เค Center นะครับผมนะ หรือว่าแยกปทุมวันนะครับผมนะ ซึ่งคลิปนี้ศูนย์พาทุกคนมาอัปเดตภาพบรรยากาศนะครับสำหรับแยกปทุมวันนะครับ ที่นักท่องเที่ยวมาอ่าเซลฟี่มาถ่ายรูปกับ นี่ทุกคน สะพานกรุงเทพ Bangkok นะครับผมนะก็ถือว่าเป็นอ่าแลนด์มาร์ค อ่าจุด อ่าจุดหลักๆของกรุงเทพมหานครด้วยกับอะไรนะครับ เบิ่งพี่น้องนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติชาวจีนเยอะนะครับนะหลาย ๆ ประเทศก็มาเช็คอินณจุดนี้นะครับถามมากรุงเทพแล้วบ่มาจุดนี้สำหรับนักท่องเที่ยวก็ถือว่า มาบ่ถึงกรุงเทพอย่างแน่นอนนะครับสายในความคิดของนักท่องเที่ยวนะครับผมนะ อ่านะครับนี่แต่สำหรับอ่าชาวไทยเองก็ถือว่าเฉยๆธรรมดานะครับผม ดูพี่น้องเห็นอ่า ซ้ายมือว่าพี่น้องนี่ก็คือนักท่องเที่ยวที่ อ่าใส่ชุดนักเรียนไทยนะครับผมนะก็สวยงามไปอีกแบบนะครับ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวชาวจีนนะพี่น้องที่เขามัก อ่าใส่ชุดนักเรียนไทยแล้วก็ใส่ชุดไทยอยู่ที่วัดอรุณนะครับผมส่วนใหญ่ก็ชาวจีนนะครับ โอ้ว้าวนะครับผมเบิ่งในพี่น้องนักท่องเที่ยวคือมาหลายครับแต่พี่น้อง นะครับผมนักท่องเที่ยวชาวจีนก็มาแต่งชุดไทยอ่าชุดนักเรียนไทยนะครับถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ณสถานที่นี้นะครับผมนะก็ถือว่า สวยงามนะครับ พี่น้องนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวหลายครับ นะครับ ไปเดี๋ยวชวนพาทุกคน เดินชมรอบๆนะครับผมนะของ อ่าแยกปทุมวันนะครับนี่ทุกคนนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ มา นี่ ก็จะมีที่ให้นั่งนะครับแบบนี้นะครับก็ถือว่า มีที่ให้นั่งก็ดีนะครับผมพักผ่อนนะหลังจากที่ถ่ายรูปเสร็จนะครับทุกคนความสวยงามทุกคน ของกรุงเทพ Bangkok นะครับผมนะก็จะมีนักท่องเที่ยว พี่น้อง ว้าว เห็นพี่คนนั้นไหมทุกคนเขาแต่งใส่ชุดไทยสวยมากนะครับผมคนก็สวยอยู่แล้วนะครับมาใส่ชุดนักเรียนไทยยิ่งสวยกว่าเดิมนะครับผม นะครับ ส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะเป็นอ่า ชาวจีนเด้อพี่น้องและชาวจีนหลายแห่งเด้อครับผมนะ เป็นไงครับผมการท่องเที่ยวเมืองไทยดีขนาดไหนนะนี่ก็คือฟ้าครึ้มฝนนะครับผมนะ ขนาดน้ำพ้นพี่น้องนักท่องเที่ยวก็ยังหลายขนาดนี้เลยนะครับ นี่ครับ มีหลายประเทศนะครับมีหลายมีหลายสัญชาตินะครับที่ได้มาจุดนี้ต้องถ่ายรูปกันอย่างแน่นอนนะครับอย่าง นะครับนี่ฝรั่งนะครับผมนะ ชาวอเมริกา ฟังฝรั่งนะครับผมนะ
一秒眨八次眼，发现了？一秒眨八次眼。
ครับไอ้เบิ่งกันเต็มๆเลยทุกคนนักท่องเที่ยวนะครับ แทบจะไม่มีแบบอ่าคนไทยนะครับผมนะ นะครับแทบจะไม่มีคนไทยที่แบบมาเซลฟี่นะจุดนี้นะครับเพราะว่าจุดนี้ที่เราเห็นนี่ก็คือชาวจีนชาวต่างชาติ ฝั่งยุโรปอเมริกานะครับผมนะชาวไทยก็มีอยู่ถ้าว่ามีบ่ก็มีแต่ว่าบ่หลายนะครับส่วนใหญ่เขาจะเดินทาง เขาจะสัญจรกันมาทำงานนะพี่น้องนะเขาจะมาถ่ายรูปกันนะ ว้าวแล้วคนรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับ นี่นะครับเอกลักษณ์นะครับผมของ อ่ารถไฟฟ้าเมืองไทยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมถ้าเห็นสีแบบนี้นะครับผมนะนี่คือรถไฟฟ้าเมืองไทยอย่างแน่นอนนะครับผม ไปทุกคนมาดูมุมนี้กัน นะมุมนี้ก็จะเป็นผังอ่าเดินไปยังห้างสยามดิสคัฟเวอรี่นะครับผมนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าก็จะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับผมนะเสียงรถไฟเข้าโค้งนะครับผมจุดนี้ นี่ครับผมสวยงามนะครับคือหาพี่น้องถ้าว่ามามามาเสียฟรีนะต้อง อ่าฝั่งห้างสยามดิสคัฟเวอรี่นะครับจะสวยสุดนะครับผมเพราะว่าอ่าจะเป็นอ่าทางรถไฟที่ต่ำนะครับผม ก็เลยแบบถ่ายรูปได้สวยนะครับ ทุกคนมาดูจุดนี้มาอัปเดตจุดนี้ด้วยทุกคนจุดนี้ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมนะคือ Skywalk นะครับผมนะ Skywalk ใหม่นะครับผมนะทำเชื่อมต่อกับ Skywalk เดิมนะครับผมนี่ เชื่อมต่อกับห้างสยาม Discovery อีกนะครับผมนะอยู่ อยู่ผังโน้น นะครับผมนะแล้วก็เชื่อมต่อกับอาคารอาคารนั้นทุกคน เห็นบอกทุกคนนะอาคารนั้นแหละ ครับข้างหน้าก็จะเป็น หอวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพประเทศไทยนะครับหรือว่า หอศิลป์นะครับผมหอศิลป์วัฒนธรรมนะครับผม นะครับ ไปเดี๋ยวพาทุกคนเดินไปฝั่ง เอ็ม บี เค Center นะครับผม นี่นะครับสวยงามครับผม กรุงเทพ Bangkok นะครับ กรุงเทพบางกอกนั่นเองนะครับผมนะชื่อเดิมบางกอกนะครับผมนะ นี่ก็บางกอกแหละบางทีชาวต่างชาติเขาเรียก Bangkok นะครับผมอ่านเป็น Bangkok นะครับ แต่ที่จริงแล้วคือบางกอกนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นสยามไม่ใช่สิ เป็นห้างของ มาบุญครองเซ็นเตอร์หรือว่า เอ็ม บี เค Center นะครับผมนะก็เป็นอีกห้างหนึ่งที่มีหน้าจอโฆษณาที่สวยนะครับวัยรุ่นไทยส่วนใหญ่เขาจะมาถ่ายอยู่จุดนี้สำหรับที่แบบ มีโฆษณาของเน็ตไอดอลที่เขาชอบนะครับผมนะ เขาก็จะมาถ่ายอยู่ณจุดนี้นะครับผมนะสวยงามนะครับ นี่ครับก็จะมีผู้คนมายืน อ่า ตรงนี้นะครับ ราวกันตกนะครับผม ตอนนี้เป็นเวลาอยู่ที่หกโมงนะครับหกโมงเย็นแล้วนะครับบรรยากาศ คือ ตอนเย็นนี้คิดว่าฝนจะตกนะแต่ยังไม่ตกนะครับผมนะวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูผังนี้ผังนี้มันจะมีโครงการอยู่นะครับผมนะ อ่าผังถนน ไม่ใช่สิฝั่งอ่าถนนถนนคนเดินสยามสแควร์นะครับผมนะ นี่ครับผม เขาว่ากันว่าเป็นเซ็นทรัลนะครับมันเป็นโครงการของเซ็นทรัลนะครับ เขาจะทำเซ็นทรัลกันนี่แหละนะครับตามที่ ได้ยิน อ่าเขาพูดกันมานะครับผมตอนนี้เขากำลัง เริ่ม งานกันแล้วทุกคนเนี่ย เริ่มตั้งฐาน เริ่มตอกเสาเข็มนะครับผมนะ นี่นะครับยิ่งใหญ่นะครับ แต่ยังไม่แน่ใจนะครับผมนะถ้าพี่ เอฟ ซี ท่านไหนอ่าทราบว่าโครงการนี้เป็นโครงการอะไรนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกบอซุนด้วยนะครับ เอาล่ะทุกคนก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็จะไล่ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับผมนะมาอัปเดตบรรยากาศอยู่ที่ อ่าสกายวอล์ก อ่า แยกปทุมวันนะครับผมว่าล่าสุดเป็นยังไงนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ตลอดทั้งเดือนเลยทุกคนมีแต่ฝนนะครับฝนตกเกือบทุกวันนะครับกรุงเทพมหานครนะครับ เอาละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สบายดีสวัสดีครับ